สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทายดวงในเดือนกรกฎาคมกันนะคะ ราศีสิงห์ธาตุไฟสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปสิงโตนะคะ เป็นราศีของผู้นำนะคะ เดือนนี้เปิดไพ่ได้เป็นไพ่พลังบวกนะคะ ก็คือไพ่ Universe นะคะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะ มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยคุ้มครองอยู่นะคะ บางทีก็อาจจะให้พรให้โชคแก่เราด้วยนะคะ มาดูตัวตนนะคะ ก็จะได้ไพ่ Temperance นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความสัมพันธ์ หรือว่าในด้าน ชีวิตของเรานะคะ มีทางเลือกอะไรใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆ งานใหม่ๆ คือจะเป็นการที่เราจะต้อง มีโอกาสเข้ามานะคะ ข้างๆจะเป็นไพ่สองดาบนะคะ อยู่ใกล้ๆเราก็อาจจะ รู้สึกว่ามันตอนนี้เหมือนกับคล้ายๆ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ตัวตนอีกใบก็จะเป็นไพ่ The Moon นะคะ เป็นพระจันทร์นะคะ The Moon นะคะ ก็เป็นความวิตกกังวลนะคะ The Moon นี่ก็จะหมายถึงความอ่อนโยนด้วยนะคะ ความอ่อนไหวนะคะ ความใจอ่อนนะคะ ก็เป็นตัวตนของท่านนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องกดดันพอสมควรนะคะ จากความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ บางทีความสัมพันธ์นี้อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือว่าในเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ไพ่ใบสรุปนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่สามคทานะคะ การที่จะคล้ายๆกับว่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเปลี่ยนแปลงอาชีพ หรือว่าสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ อยู่ในขั้นของการ เหมือนกับเป็นไพ่กลับหัวนะคะ เราก็อาจจะยังลังเลยังตัดสินใจได้ไม่เต็มที่นะคะ ข้างๆจะเป็นไพ่สามดาบนะคะ สามดาบแทงหัวใจนะ เป็นโรคภัยก็หมายถึงโรคหัวใจแต่ส่วนใหญ่นะ ทั่วๆไปนะก็จะหมายถึง ความรู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกแบบผิดหวังในบางเรื่องนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับทางเรื่องความรักนะคะ การโต้เถียงกันนะคะ แล้วก็ให้ระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ บางคนก็อาจจะเพิ่งฟื้นจากไข้นะคะ และยังหมายถึง คบกับใครก็ให้ระวังนิดนึงนะ บางทีมีไพ่ดีวิวเข้ามาเราอาจจะ คล้ายๆกับว่า ไม่ค่อยทันเขาเท่าไหร่นะคะ บางทีแต่ดีวิวนี่เขาหมายถึงคนฉลาดนะคะ แต่ว่าเขาคล้ายๆกับว่าตัวราหูเนี่ยนะ บางทีเชื่อใครเขาก็เชื่อหมดใจนะ ราหูก็ชอบเล่นใหญ่นะ อยู่ในตำแหน่งของอริหรืออุปสรรคนะคะ มาอยู่กับไพ่ไอ้10ดาบนี่ก็จะหมายถึงคล้ายๆกับว่า ถูกหักหลังอะไรพวกนี้จากคนที่ไว้ใจนะคะ เดือนนี้ก็จะมีความรักนะคะ วุ่นวายอยู่กับความรัก ระดับหนึ่งนะคะ ความพึงพอใจนะคะ ไพ่สี่คทาเข้ามานะคะ ก็เกี่ยวกับทางด้านบ้านนะคะ หน้าที่การงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่า สถานภาพปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามั่นคงพอสมควรนะคะ บางคนก็อาจจะ รีโนเวทบ้านประมาณนั้น อยู่ตำแหน่งของฮวงจุ้ยนะคะ มีไพ่ The Fool นะคะสำหรับภาระหน้าที่นะคะ ก็เหมือนกับมีคล้ายๆคนที่คิดจะลงทุนอะไรก็ค่อนข้างจะความคิดโอเคนะ โครงการอะไรวิสัยทัศน์ก็กว้างไกลนะคะ แค่ระวังข้อผิดพลาดรอบๆนิดหน่อยนะคะ เสริมให้มันแบบว่าดูแบบ perfect มากขึ้นนะคะ โอเคตำแหน่งอุปสรรคอรินี้ก็เป็นได้ไพ่ราหูนะคะ ความรุ่มหลงมัวเมานะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวทางด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ โยกไปโยกมานะคะ ไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะคะ เหมือนกับตัวตนของเรานะคะ life balance นะคะ เดือนนี้ต้องจัดสรรอะไรให้มันลงตัวนะคะ ไม่เอนไปด้านใดด้านหนึ่งและชีวิตก็จะมีความสุขมากที่สุดนะคะ เพราะมีไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาโชคลาภนะอยู่ในตำแหน่งของมรณะนะคะ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายบางคนก็อาจจะได้โชคกับพวกรถลายานพาหนะการเดินทาง รวมถึงบ้านที่ดินพวกมรดกต่างๆนะคะ บางคนที่ชอบเล่นอะไรที่มันมีการขึ้นขึ้นลงลงบ่อยท่านก็จะได้โชคกับสิ่งเหล่านี้นะคะ หรือว่าก็ได้กลับไปในสถานที่เก่าๆนะคะได้ไปเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ คนที่ทะเลาะกันก็อาจจะกลับมาคืนดีกันได้นะคะ มันหมายถึงWheel of Fortune หมายถึงเรื่องการเดินทาง บางทีก็กลับไปในสถานที่ไปเยี่ยมญาติไปเจอคนเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ที่ว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันนานๆนะบางทีก็กลับไปเที่ยวในสถานที่ที่ว่าเราเคยเที่ยวมาแล้ว ให้ระวังนิดนึงก็ตรง Devil นะมันอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคด้วยนะ การถูกหลอกบางทีคล้ายๆ กับการใช้อารมณ์ด้วยนะ การใช้อารมณ์โต้เถียง แล้วก็การเหมือนกับใช้ไม่ค่อยใช้เหตุผลเท่าไหร่นะสำหรับ Devil ก็ระวังนิดนึงนะคะ Devil เนี่ยชอบกดดันนะ ในตำแหน่งของโชคลาภนะก็จะได้เป็นไพ่ Chariot Chariot ก็เป็นนักรบคนที่มีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ได้อะไรมาก็ไม่ค่อยจะง่ายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีความพยายามสูงนะคะ พวกคนที่ประมูลหรือว่าต้องแข่งขันอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือความรักก็มีโอกาสที่จะ ชนะว่างั้นเถอะประสบความสำเร็จมีไพ่ The Sun เข้ามาด้วย ไพ่ The Sun ก็อาจจะมีการเริ่มต้นการเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเข้าไปสู่องค์กรหรือสังคมอะไรใหม่ ๆ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า มีความมั่นใจนะคะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จมีไพ่ The Sun เข้ามานะ ไพ่ค่าใช้จ่ายนะได้ไพ่ Judgment นะ Judgment คำพิพากษา วันพิพากษา สิ่งที่ดีๆ สิ่งอะไรที่เราทำไปก็จะมาแสดงผล เป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ อยู่ในตำแหน่งของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็อาจจะเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ปัตตนีนะ เกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญา โดยเฉพาะเกี่ยวกับคนรักได้ไพ่ Lovers นะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกโซเชียลหรืองานต่างประเทศก็ให้ผลดีนะคะ แล้วก็จะได้เจอกับคนที่ถูกใจได้สมหวังในความรักนะ ถ้าคนที่ไม่ได้แบบมีโลกหลายใบแบบซ่อนกิ๊กเอาไว้ก็จะ happy พอสมควรนะ แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแบบว่าชอบบริหารเสน่ห์อย่างตัวราหูนี่ก็อาจจะมีอะไรให้เราเลือกมีเส้นทางที่เหมือนแบบบางทีก็เลือกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ มีไพ่สองดาบนะ วุ่นวายอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่านะ บางทีก็เป็นบุตรบริวารนะคะ สุขภาพก็ระวังนิดนึงนะ โอเค อันนี้ก็เป็นไพ่ทาโร่ทั่วๆไปนะคะ ในตำแหน่งของการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ได้ไพ่ Magician ก็จะได้รับความช่วยเหลือ ต้องปรึกษา ต้องหาคนที่ปรึกษาหาความรู้นะ หาพวก advisor พวกกูรูนะ มันก็จะราบรื่นมากขึ้น ไม่งั้นมันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเรามาดูไพ่ Oracle สักใบดีกว่านะ บอกได้ไงว่าเดือนนี้เป็นมีไพ่ Universe เทวดาคุ้มครองนะจับ Oracle ก็ได้ไพ่ดีต่างหาก happy happy นะ แต่ happy happy อันนี้ก็เป็นรูปเด็กนะถือดาวนะคุณก็อย่าไป วิตกกังวลกับอะไรมากจนเกินไปนะไพ่ Oracle ช่วงนี้รู้สึกว่าเวลาเขาให้พลังดีเขาก็ให้พลังดีมากๆเลยนะ ความสุขความสุขนะจ๊ะเป็นเลข26นะคะ2ก็เป็นดาวจันทร์ความอ่อนไหวอยู่ในตัวท่านเองนะอ่อนไหวนี่บางทีหมายถึงการเชื่อคนง่ายด้วยนะมันขี้สงสาร ส่วนดาวศุกร์นะคะเลข6นะก็หมายถึงคนที่ว่าเวลามีความสุขก็สุขกันทั้งโลกนะแต่เวลามีความทุกข์ก็แบบซ่อนไว้เป็นคนเกรงใจไม่ค่อยชอบระบายความทุกข์ออกไปนะแต่2 6รวมกันก็ได้ดาว8นะเป็น ราหูนะ8บางทีเขาก็หมายถึงราหูพวกงานต่างประเทศดีนะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดทันคนด้วย ถูกหลอกยากนะยกเว้นจะแบบ เผลอหรือว่ายอมให้เขาหลอก สรุปก็คือไพ่นี่เป็นไพ่ที่ทำให้ท่านมีความสุขเพียงแต่ว่าความสุขของท่านท่านก็จะต้องไม่คิดมากอะ ปล่อยอะไรให้มันแบบไปตามที่มันควรจะเป็นอะอย่าไปฝืนมันมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าถึงเวลาที่เราต้องเลือกเราก็ต้องเลือกนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราอาจจะต้องไป ก็เนี่ยเด็กๆนี่เขาหัวร้อนไหมเขาไม่ค่อยคิดถึงอะไรมากมายไม่คิดไม่วิตกกังวลถึงสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงประมาณนั้นนะพูดติดอ่างเลยคล้ายๆสิ่งที่มาไม่ถึงบางทีเราคิดว่าไม่ดีแต่จริงๆโอ้โหมันโคตรดีเลยประมาณว่าดีมากๆเลยทำให้เรา happy นะคะ เอาเสริมดวงนิดนึงนะคะไปไหว้พระหรือว่าขอพรอะไรก็ได้เนี่ยจริงๆแล้วอยากให้นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านมากกว่านะแล้วก็อุทิศให้กับ คล้ายๆกับเทวดาประจำตัวพลังจักรวาลเนี่ยเทวดาประจำตัวหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะมันมีไพ่ judgment เข้ามานะมันเป็นการลงทุนที่ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องถูกหลอกอะ ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดเราไปไหว้พระเราอาจจะต้องระวังตัวนิดนึงนะแล้วก็ ถ้าบางคนที่แบบว่าไม่พร้อมที่จะเศรษฐกิจนะเราก็นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำอย่างนี้เราก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็ให้ผลดีด้วยต่างหากนะคะ โอเคมีอะไรจะคอมเมนต์ก็แนะนำมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ